ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่เปิดแรงจูงใจข้อสันนิษฐานคดีน้องชมพู่นำไปสู่หมายจับลุงพล จากกรณีการออกหมายจับนายชัยพลวิภาใน3ข้อหาในคดีน้องชมพู่ที่เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาบนเขาภูเหล็กไฟที่มีการฟันธงว่า เด็กเล็กขนาดน้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นไปเองได้อย่างแน่นอน ตามมาด้วยหลักฐานที่นำไปสู่การออกหมายจับ รายงานจากทีมสืบสวนสอบสวนแจ้งว่าได้มีการสรุปประเด็นสาเหตุที่นายชัยพลตกเป็นผู้ต้องหากระทำผิดโดยทำให้น้องชมพู่ถึงแก่ชีวิตนั้นเชื่อว่ามาจากพฤติกรรมที่เป็นคนโมโหร้ายโดยเฉพาะกับเด็ก มักเป็นคนขี้รำคาญหากเด็กร้องงอแงหรือไม่ได้ดังใจซึ่งพบว่ามีกรณีตัวอย่างเกิดขึ้นกับเด็ก ที่อยู่ใกล้ชิดกับลุงพล รายอื่น มักถูกลุงพลดุด่าและเฆี่ยนตีบ่อยๆ สำหรับกรณีน้องชมพู่มีข้อสันนิษฐานว่าในวันเกิดเหตุลุงพล มาพบน้องชมพู่ที่บ้านแล้วชักชวนออกไปเที่ยวเล่น ระหว่างทางเมื่อไปถึงบริเวณป่าที่ห่างออกไปจากบ้าน 900 เมตรคาดว่าน้องชมพู่จะร้องไห้ตกใจเนื่องจากเป็นเด็กที่กลัวป่า ทำให้ลุงพลโมโห อาจดุด่าทำร้ายน้องชมพู่อย่างพลั้งเผลอ โดยผลการตรวจพิสูจน์ของแพทย์นิติเวชพบร่องรอยชี้ว่ามีการร้องไห้อย่างตกใจมากและ เป็นไปได้ที่จะถูกอุดปากคาดว่าลุงพลคงใช้มือปิดปากจนเด็ก แน่นิ่งไป แล้วเกิดความตกใจจึงนำร่างนั้นไปทิ้งไว้ภายในป่า สอดรับกับการที่สุนัขดมกลิ่นของตำรวจได้พบกลิ่นน้องชมพู่ที่ป่าห่างจากบริเวณบ้านประมาณ 900 เมตร ดังกล่าวอย่างสอดคล้องตรงกัน ชุดสืบสวนสอบสวนเชื่อว่า ในภายหลังลุงพลน่าจะย้อนกลับมาบริเวณที่ทิ้งร่างเด็กเอาไว้แต่ไม่พบเด็กเนื่องจากน้องชมพู่ยังไม่ถึงแก่ความตายสอดรับกับการตรวจพิสูจน์ที่พบว่าน้องชมพู่มีรอยช้ำที่ฝ่าเท้า น่าจะเกิดจากการเดินเท้าเป็นระยะทางไกล จึงเป็นไปได้มากว่าเมื่อน้องชมพู่ฟื้นจากสลบแล้วพยายามเดินจนหลงป่าเข้าไปในป่า และยังมีรอยขีดข่วน ตรงกับสภาพป่าบริเวณนั้นที่มีต้นไม้มีหนาม จำนวนมากรวมทั้งเด็กหลงป่า ในสภาพที่ขาดน้ำขาดอาหารจนอ่อนแรง สอดรับกับผลพิสูจน์ของนิติเวชที่ ว่าเสียชีวิตเพราะขาดน้ำและอาหาร ส่วนการที่พบร่างของน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟนั้น หลักฐานชี้ว่าน้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไปเองอย่างแน่นอน ตำรวจเชื่อว่าเมื่อลุงพลมาพบน้องชมพู่ที่หลงอยู่ในป่าใกล้หมู่บ้านจึงตัดสินใจนำเด็กขึ้นไปบนภูเหล็กไฟจัดวางร่างเพื่ออำพรางคดี อีกทั้งมีพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงถึงลุงพล ตกอยู่ในบริเวณที่พบศพน้องชมพู่ บนภูเหล็กไฟทำให้ตำรวจขมวดปมคดีนำไปสู่ข้อกล่าวหาลุงพล ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่มีรายงานจากทีมสอบสวนคดีน้องชมพู่เผยว่าสำหรับหลักฐานที่ใช้ในการออกหมายจับครั้งนี้มีพยานที่ใกล้ชิดเหตุการณ์พยานผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆเช่นนักจิตวิทยานักโภชนาการผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์สุนัขดมกลิ่นเป็นต้นประกอบการจำลองเหตุการณ์ผลการชันสูตรพลิกศพผลทางวิทยาศาสตร์ต่างๆยืนยันได้ว่าลุงพลเป็นคนนำร่างน้องชมพู่ไปทิ้งบนเขาภูเหล็กไฟจนเสียชีวิตจากการขาดน้ำและอาหาร การตรวจค้นรถของนายชัยพลพบวัตถุพยานต้องสงสัยบางอย่างตกหล่นอยู่ภายในรถยนต์ซึ่งจากการตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ยืนยันได้ว่าวัตถุพยานดังกล่าวเป็นสิ่งของที่มาจากศพของน้องชมพู่หลังจากเสียชีวิตแล้ว สอดคล้องกับพยาน เส้นขน3เส้นรวมถึงเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกสับ36เส้น ที่ตรวจ DNA จนสามารถระบุได้ว่ามีความเชื่อมโยงกับลุงพล เช้าตรู่วันที่2มิถุนายน 2564 พลตำรวจตรีนพสิน ภูลสวัสดิ์ผบก.สสพ.7 นำหมายจับ จากศาลจังหวัดมุกดาหารไปที่บ้านลุงพลแต่กลับไม่พบตัว โดยในช่วงสาย นายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความได้พาลุงพลเดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหวังมอบตัวแบบเซเลบ แต่พลตำรวจเอกสุวัฒน์ไม่ยอมให้ผู้ต้องหาฆ่าเด็ก3ขวบทำตามอำเภอใจสั่งเจอที่ไหนจับที่นั่นแม้เจ้าตัวเดินทางมาถึงผบตร.ได้สั่งการให้พันตำรวจเอกธีรเดชธรรมสุธีรองผบก.ปส.3 แสดงและอ่านหมายจับของศาลจังหวัดมุกดาหารและให้ตำรวจสน.ปทุมวันคุมตัวไปลงบันทึกประจำวันก่อนส่งกลับไปดำเนินคดีที่สภ.กกตูม ต่อมาพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ตั้งโต๊ะแถลง ยืนยันว่าตำรวจมีพยานหลักฐานมิฉะนั้นขอหมายจับไม่ได้จะตั้งข้อหาใครก็ตามต้องเป็นพยานหลักฐานเท่านั้น ตำรวจมีความมั่นใจส่วนคนอื่นจะคิดอย่างไรหรือพอใจไม่พอใจเป็นสิทธิส่วนบุคคล ฝากว่าตำรวจเคยรับปากไว้ว่าจะทำให้ดีที่สุด ทำตามสัญญา แต่มันยังไม่จบและจะทำต่อไปพร้อมระบุอีกว่าคดีฆาตกรรมมีความซับซ้อนเป็นเรื่องหนึ่งแต่มีการไต่สวนบนโลกออนไลน์โลกโซเชียลหนักกว่าคดีเกาะเต่าทำประชาชนเสพติดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ อาจเพราะภูมิคุ้มกันในโลกโซเชียลไม่พอจึงฝากไว้เป็นบทเรียนให้ใช้วิจารณญาณในการเสพสื่ออย่างไรก็ตามการปิดคดีน้องชมพู่ยังช่วยการันตีขาเก้าอี้ผบ.ตร.ให้แข็งแรงมากขึ้นและวันนี้กฎแห่งกรรมได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบ ผู้กระทำความผิดย่อมต้องได้รับการลงโทษไม่มีใครหนีพ้น จากกฎแห่งกรรมได้ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ คุณอัจฉริยะลั่นเห็นลุงพลครั้งแรกรู้เลยว่าเป็นคนร้าย จากรายการโหนกระแสสัมภาษณ์คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจออกหมายจับลุงพลหรือชัยพลวิภาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่จากชาวบ้านธรรมดากลายเป็นคนดังและกำลังกลับไปสู่ผู้ต้องหา ก่อนไปพูดคุยเรื่องของลุงพลลุงพลถูกออกหมายจับพี่เองก็ถูกออกหมายจับเหมือนกันแล้วมานั่งตรงนี้ได้ยังไงคุณหนุ่มกรรชัยถาม คุณอัจฉริยะตอบว่าที่เราถูกออกหมายจับนั้นเพราะมีคนทำพยานหลักฐานเท็จกลั่นแกล้งผมให้ได้รับโทษทางอาญามีการอ้างว่าบ้านของผมได้มีการรื้อถอนไปแล้วผมอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี 53 ตามสำเนาทะเบียนบ้านเลย นี่คือบิลค่าไฟ ที่มีการจ่ายทุกเดือนปรากฏว่าพนักงานสอบสวน สำโรงใต้ให้ไปสอบเทศบาลแต่ปรากฏว่าพนักงานสอบสวนสำโรงใต้ ไปสอบลุงคนหนึ่งอายุ 70 ปี แล้วบอกว่าบ้านผมไม่รู้อยู่ที่ไหนรื้อถอนไปแล้วทำให้พนักงานสอบสวนบอกว่า ไม่สามารถส่งหมายเรียกให้ผมได้2 ครั้งแล้วไปขอศาลออกหมายจับ แต่พี่หนุ่มครับหมายเรียกให้ผมไปวันที่ 4 มิถุนายน 64 ตอน 10 โมง ไปออกหมายจับ วันที่ 31 พฤษภาคม ถามว่ายังไม่ถึงวันที่ 4 เลย ถ้าผม ไม่ไปวันที่ 4 สิ แล้วออกหมายจับ ผมน่ะวันที่ 5 อันนี้น่ะโอเค พนักงานสอบสวนทำถูกต้องแต่ นี่วันที่ 4 ยังไม่ถึงเลย แล้วไปออกหมายจับ ผมน่ะวันที่ 31 มีใบสั่งหรือเปล่า แล้ววันที่ 25 พฤษภาคมผม ก็ส่งหนังสือไปถึงพนักงานสอบสวน อยุธยา ขอความเป็นธรรมและให้อันนี้เป็นหนึ่งในคำให้การคุณบอกว่าคุณส่งหมายเรียกผมไม่ได้ นี่เป็นเอกสารที่หน่วยงานราชการไม่ว่าจะสภาศาลอะไรก็แล้วแต่ ส่งให้ผมที่บ้านเลขที่ 182/1 หมู่ 7 คำถามถัดมาเรื่องซีรีส์บ้านกกอกเป็นยังไงอัจฉริยะตอบว่าเมื่อเช้าเราใช้ยุทธการฟ้าสางเด็ดปีกวังพญานาค เรื่องนี้จริงๆแล้วเป้าหมายเราต้องทำกันตั้งแต่เดือนที่ผมบอกคือกุมภาพันธ์ ทำไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ คำถามถัดมาจะบอกว่าเขาจะจับลุงพลตั้งแต่ปีใหม่แล้วเหรอ แล้วทำไมไม่จับล่ะ อัจฉริยะตอบว่ามันจับไม่ได้ เขากำลังตรวจเส้นผมอยู่ เส้นผม3เส้น คำถามถัดมา มันมีอะไรที่กล่าวหาเขาได้ว่าเขาเป็นคนทำเหรอ อัจฉริยะตอบว่า เปิดคลิปแรกเลย วันที่เจอศพ เป็นคลิปที่เรามองครั้งแรก เรารู้เลยว่าคนนี้คือผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัย เพราะร้องไห้อย่างกับควายถูกเชือด แต่ไม่มีน้ำตาสักแอะ แล้วรู้ได้ยังไงว่าเด็กอดข้าว แล้วรู้ได้ยังไงว่าเด็กขึ้นเขา ประเด็นสำคัญตรงจุดที่เขาบอกว่าหลานไปอยู่ข้างบน มีคนเอาไปปล่อย ให้อดข้าวตาย บอกว่าให้ดักเลย ผู้ร้ายน่าจะไหวตัวทัน บอกว่ามีคนลักพามา มีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่ง เป็นชายอายุ 30 กว่า เขาคาดว่าเขาน่าจะหมดอาหารให้กินแล้ว ทำให้หลานเขาตาย เขาร้องไห้ไม่มีน้ำตา แล้วยังไงต่อ อัจฉริยะตอบว่าร้องไห้เหมือนควายถูกเชือด แต่ไม่มีน้ำตา สิ่งที่เราสงสัย ส่งคนไปฝังตัวเป็นยูทูบเบอร์ หลังจากดูคลิปนี้ เรามั่นใจว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุด เพราะน้องชมพู่ไม่มีใครรู้จักมาก่อน และเป็นเด็กที่หมู่บ้านนี้ไม่มีใครรู้จัก และไม่มีใครรู้จักเขาภูเหล็กไฟ ในประเทศไทย ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่บ้านกกอกเขาไม่รู้จัก และชมพู่มีนิสัยแปลกอย่างหนึ่ง ถ้าไม่ใช่คนสนิทจริง จะไม่ให้อุ้มเลย ภาพคลิปวิดีโอเมื่อกี้ เราเห็นตั้งแต่วันแรกที่ช่อง3เอามาออก เราก็จับตามองอยู่แล้ว และคิดว่ามันน่าจะผิดปกติ เริ่มทำการสืบสวนสอบสวนทางลับ โดยส่งสายลับเข้าไปร่วมกับทางทีมตำรวจ ก็ดูมาโดยตลอด มันมีเรื่องที่เขาอ้างว่ามีคนโทรไปบอกเขาว่า หลานหายทั้งที่บ้านมีโทรศัพท์เครื่องเดียว แล้วบอกโทรศัพท์ไปหาเขา และโทรศัพท์มี2ซิม โทรศัพท์อยู่ที่เมียแล้ว แล้วเอาโทรศัพท์มือถือไหนมารับ